เราเนี่ยมั่นใจแหละครับว่าแผนที่ของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ นะครับแล้วเราก็ไม่ยอมรับเพราะเราไม่ถือว่าเป็นแผนที่ตาม ผลงานของคณะที่ทำเรื่องสนธิสัญญาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่เรากำลังดำเนินการอยู่
ครับ
นะครับไม่มีอะไรเลยที่ไปเดินแล้วเนี่ยจะทำให้เสียหาย ถึงที่สุด สมมุติกรรมการมรดกโลกตัดสินไปในทางเสียหายกับเรา เราก็ต้องมีแผน2แผน3อย่างที่ว่า
ครับ
นะครับแล้วประโยชน์ของ MOU กับ JBC เนี่ยก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอเกิดเหตุที่จริงมันมีเหตุปะทะกันอยู่หลายครั้ง พอเกิดเหตุปั๊บเนี่ย ทางต่างชาติ แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางชาติซึ่งเราก็พอรู้กันอยู่เขาก็หนุนหลัง ทางฝ่ายกัมพูชาอยู่
ครับ
เขาก็จะพยายามเอาเรื่องนี้ ไปใช้ในเวทีระหว่างประเทศ
แต่
แล้วก็
MOU มันเป็นการบอกว่ายังเป็นการตกลงระหว่างสองประเทศ
ถูกต้อง สองฝ่ายคนอื่นยังไม่ต้องยุ่งนะฮะแล้วจะเห็นครับว่า เมื่อปีเนี่ยเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยพอผมทราบว่าเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
จะไปเยือนกัมพูชา ผมจึงต้องตัดสินใจเดินทางไปนิวยอร์ก นะครับ เพื่อไปพบกับเลขาธิการสหประชาชาติเชิญเข้ามาเมืองไทยก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ผลก็คือว่าหลังจากที่เขามาเมืองไทยแล้วก็ไปกัมพูชาเนี่ย พอเขาไปฮานอยต่อในเวทีอาเซียน เขาหยิบขึ้นมาเองในเวทีประชุมอาเซียน บอกว่าที่สหประชาชาติหรือหลายประเทศเป็นห่วงเป็นใยว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะปะทะกันในบริเวณนี้เนี่ย เขาได้มาพบสองฝ่ายแล้วเห็นว่ามีกระบวนการที่สองฝ่าย
ครับ
กำลังดำเนินการกันอยู่เพราะฉะนั้นเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สองฝ่ายจะไปว่ากันเอง
ครับ
นะเนี่ยครับคือหลักมีอยู่เท่านี้นะครับแล้วก็ผมก็เข้าใจคนที่ห่วงใยว่าเอ๊ะถ้าไปเจรจาตาม MOU จะเสียเปรียบหรือไม่อย่างไร แต่ผมต้องเรียนนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยจะไปเจรจากันยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย มันตกลงไม่ได้ต้องกลับมาผ่านสภาอีก นะครับอันนี้ไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นฉบับใหม่จะแก้ไขจะแปรยติไม่แปรยติยังไงก็ต้องผ่านสภาอีกนะเพราะฉะนั้นผมให้ความมั่นใจ 100% ว่าใจผมไม่มีอย่างอื่นแล้วครับนอกจากผลประโยชน์ประเทศ
ครับ
แต่ ผมเข้าใจหลายคนเห็นไม่ตรงกับผมว่ามันควรจะทำอย่างไรแต่มันน่าจะให้เกียรติกันนะครับ
อันนั้นเป็นความเห็นในวิธีการ
ความเห็นที่แตกต่างวิธีการที่แตกต่างใช่ไหมครับผมก็ไม่เคยไปกล่าวหาคนที่บอกให้เลิก
ครับ
MOU ว่าอ๋อคุณอยากจะช่วยเขมรขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะคุณถึงมาเสนออย่างนี้ไม่ใช่ทั้งที่ผมเห็นว่าถ้าเลิก MOU ไปเนี่ย ผมว่าเขมรเขาขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้ง่ายกว่า
โดยสรุปแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ที่มีความผิดพลาดในการแยกวรรคสองออกเป็นสองวรรค
ครับ
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องเขมร
ไม่มีครับ ไม่มีครับแล้วก็เราก็จะแก้ไขในคณะกรรมาธิการโดยเร็วนะครับผมก็ได้บอกกับเพื่อนสมาชิกเพราะว่า ในการประชุม 2-3 วันเนี่ยผมนั่งคุยกับวุฒิสภา นะฮะสมาชิกวุฒิสภาหลายท่าน
ครับ
พอเขาชี้ประเด็นนี้ให้เห็นเนี่ยผมก็ถึงได้ตรวจสอบไปที่กรรมการ
ครับ
แล้วก็จะมีการแก้ไขครับ
และถ้าการแก้ไขในชั้นแปรยติ ถ้าไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ถ้าออกมาแล้วจะมีผลให้มีการหลีกเลี่ยงเนี่ยผมก็ยืนยันครับว่า
ร่างจะไม่ผ่านวาระสาม
ผมก็ จะไม่ให้ร่างผ่านสภาครับ
ครับ แล้วการแก้ไขเขตใหญ่เขตเล็ก ท่านนายเขาบอกว่าท่านนายกเนี่ยทำเพื่อ พรรคร่วมรัฐบาลเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเขาอยากจะได้เขตเล็กแต่ประชาธิปัตย์ก็เคยพูดโดยตลอดตอนผมเป็นสสรก็มีหนังสือจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อยากได้เขตใหญ่
อยากได้เขตใหญ่
ครับ
ตกลงมันมีอะไรที่ทำให้ต้องเอาใจพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเอาใจไม่เอาใจหรอกครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดนะครับว่าผมเป็นคนไปเสนอกับสสรว่าผมอยากได้เขตใหญ่ แล้วก็ต้องบอกตรงไปตรงมาว่าเป็นพรรคเดียวด้วย ทุกพรรคเขาจะเอาเขตเล็กหมด
ก็จริง
นะครับแต่ว่าเอาละสสรท่านก็เห็นคล้อยตามเราก็เอาเขตใหญ่มานะฮะ ทีนี้พอเป็นเขตใหญ่ปั๊บก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมต้องย้อนไปนิดหนึ่งบางคนบอกเอ๊ะผมเนี่ยเคยยืนยันว่าไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญความจริงผมเป็นคนแรกที่บอกรัฐธรรมนูญต้องแก้ พูดตั้งแต่วันประชามติเพราะตอนก่อนลงประชามติผมไปรณรงค์ว่าขอให้ช่วยกันรับเราจะได้กลับมาสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วมาแก้ไขกันทีหลัง พอวันที่ผ่านประชามติเนี่ยผมเป็นคนแรกที่พูดว่าจะต้องมีการแก้ไขต่อไปส่วนแก้ไขประเด็นไหนก็ว่ากันแต่ผมมาแสดงจุดยืนว่าที่ไม่แก้คือเรื่องนิรโทษกรรม นะฮะเหมือนกับที่เราไม่เห็นชอบกับร่างของคปปร.นะครับแล้วผมก็พูดกับพรรคร่วมชัดว่าอันนี้ไม่ให้แก้ และบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องเทคนิคก็แก้กันได้ส่วนเรื่องเขตเลือกตั้งเนี่ย บอกกันตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลว่าเห็นไม่ตรงกัน นี้ปัญหาเป็นอย่างนี้ครับ ปัญหาก็คือว่าเมื่อยืนยันกันอยู่อย่างนี้ ตอนที่สภาตั้งคณะกรรมการหลังเหตุการณ์เมษา
ครับ
52ทุกพรรคการเมืองสมาชิกวุฒิสภาตั้งกรรมการขึ้นมาเนี่ยเขาไปมีมติเป็น1ใน6ประเด็น ให้แก้เป็นเขตเล็ก เขาก็เสนอมา ผมไม่เห็นด้วยครับแต่ว่าผมก็ถึงบอกว่าตอนแรกก็คือจะไปทำประชามติ เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่ามันเดินไม่ได้ตรงนั้นพอเดินไม่ได้ตรงนั้นเนี่ยก็ให้อาจารย์สมบัติมาช่วยดู
ครับ
คณะกรรมการของท่าน ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเห็นว่าช่วงที่พรรคร่วมเขายืนยันว่าจะแก้เขตละคนเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็บอกไม่รับและร่างของพรรคร่วมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ก็ไม่รับนะครับซึ่งเป็นการลงคะแนนที่ไม่ตรงกันระหว่างพรรครัฐบาลด้วยกันเอง แต่ของอาจารย์สมบัติเนี่ย ท่านไป ปรับ ระบบเลือกตั้งทั้งหมด นะครับ ก็คือว่าท่านก็คงรับฟังความเห็นของประชาธิปัตย์ไปเหมือนกัน ที่เราบอกว่า เขตเล็กเนี่ยจริงๆมันเป็นสากลอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันมีจุดอ่อนว่ามันจะทำให้การแข่งขันเป็นลักษณะท้องถิ่นมากเกินไปหรือไม่ ซื้อเสียงง่ายหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดการซื้อเสียงการแข่งขันในเรื่องของท้องถิ่นเนี่ย มันมาเป็นตัวชี้เนี่ยการเมืองระดับชาติจะเสียหาย ท่านสมบัติก็ตอบผมมาเลยนะครับหนึ่งเนี่ยทางฝ่ายวิชาการเขาก็ยืนยันว่าเขาศึกษาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องซื้อเสียงเนี่ยมัน
ไม่ต่างกัน
จะเล็กจะใหญ่ไม่ต่างกัน สอง เขาก็เลยเห็นว่า หนึ่ง ทำเขตเลือกตั้งที่เล็กที่สุดเนี่ย ให้มันใหญ่ขึ้นวิธีคือไปลดจำนวนเขต เขาก็ลดไป25เขต กับ2ก็บอกในภาพรวมของประเทศเนี่ย จากเดิมเรามีสสสัดส่วนอยู่80เทียบกับเขต
ครับ
400ก็คือ1ต่อ5เปลี่ยนซะ นะครับต่อไปนี้เนี่ย เอามัน1ต่อ
1 ต่อ 3
1 ต่อ3ก็คือให้สสบัญชีรายชื่อซึ่งเลือกในเรื่องของนโยบายในเรื่องของระดับชาติแล้วก็
คือ 300
พูดตรงๆเนี่ยทุกคนก็จะมองตรงกันว่าการซื้อเสียงเรื่องระบบไอ้ บัญชีรายชื่อเนี่ยไม่ค่อย รุนแรงหรือไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่มตรงนั้นมาก็เหมือนกับเป็นการยอมรับฟังความคิดเห็นเราส่วนหนึ่งแล้วก็เสนอกลับมา ผมก็ต้องชั่งใจครับอาจารย์ คือ เมื่อกรรมการเราตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่ใช่คณะกรรมการของอาจารย์สมบัติชุดเดียวนะฮะเราตั้งอีกตั้งหลายชุดเนี่ย ถ้าเขาเสนออะไรมาแล้วผมบอกว่า ผมไม่เห็นด้วย ผมก็ไม่เอา เขาก็จะถามว่า สรุปแล้วเนี่ยตั้งเขามาทำไม ไอ้เนี่ยคือเป็นความรับผิดชอบแล้วก็เป็นปัญหาที่ผมต้องตัดสินใจ แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วก็ขีดเส้นฉบับไหนผมตอบได้ว่าผมไม่เสนอเพราะอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เสนออย่างที่เล่าให้ฟัง3ร่างอันนึงจะเพิ่มอำนาจสสผมไม่เอาอันนึงเดี๋ยวจะหาว่านิรโทษกรรมเกิดพรรคประชาธิปัตย์ถูกยุบผมก็ไม่เอาใช่ไหมฮะอันนึงเรื่องวุฒิสภามันยุ่งยากต่อการปฏิบัติตอนนี้มันจะยุ่งก็ไม่เอาแต่อันเนี้ยถ้าผมจะไปตอบว่าผมไม่เอามีประเด็นเดียว ผมไม่เห็นด้วย แล้วพรรคผมพรรคเดียวไม่เห็นด้วย ผมก็ต้องบอกว่าอันเนี้ย พรรคประชาธิปัตย์ก็เราก็ต้องคุยกัน ในที่สุดก็อย่างที่ผมพูดในสภาครับว่ามันเป็นความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและผมก็ขอบคุณสมาชิกพรรคที่เขาเข้าใจตรงนี้
และที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็อยากจะได้ตรงนี้อยู่ด้วยเนี่ยอันนี้มีส่วนไหมครับ
เขาก็สนับสนุนอยู่แล้วเพราะเขาได้เขตเล็กนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนไอ้เรื่อง เพิ่ม ไอ้ลดจำนวนเขตกับเพิ่มสสสัดส่วน
ฟังดูท่านนายกเน้นให้ความสำคัญในเรื่องมารยาทที่ให้ คณะกรรมการอิสระไปพิจารณา
ครับ
แล้วก็ถัดออกมาก็เป็นมติครม.
ครับ
ก็เป็นมารยาทของพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ work กลับไปหาพรรคประชาธิปัตย์ว่าอยากให้พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนมติครม.
ครับ
ก็จะต้องโหวตรับ
ครับ
ในสิ่งที่เสนอ
ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าสมาชิกแต่ละคนก็เลยจะต้องโหวตตามมติพรรค
ครับ
ทำไมท่านนายกไม่ work กลับกัน ก็คือว่า สิ่งที่เราเคยประกาศเป็นสัญญาประชาคมที่บอกว่าเราชอบเขตใหญ่มากกว่าเขตเล็ก ก็ให้พรรค มีมติว่าเราจะต้องโหวตหรือเราจะต้องเดินไปในทางเขตใหญ่คือไม่แก้ แล้วก็ไปมติครม.ที่บอกว่าเราแก้ไม่ได้เพราะเราเป็นสัญญาประชาคมเราเคยตกลงกันไว้แล้วพรรคก็มีมติอย่างนี้เพราะฉะนั้นในที่ครม.เราก็แก้ไม่ได้ก็ต้องอธิบายกับทีมอาจารย์สมบัติว่าขอโทษนะบังเอิญเนี่ยมันต่างกันกับที่เราให้สัญญาไว้ ทำไมท่านนายกจึง work กลับกันมองกลับกันออกมา
คือถ้าผมทำอย่างนั้นนะครับอาจารย์ฮะ พรรคการเมืองอื่นที่เขาเคยสนับสนุนเขตเล็ก เขาก็สามารถไปบอกอาจารย์สมบัติได้เหมือนกันว่าอันนี้ต้องแก้นะ และที่สำคัญก็คือว่า คณะกรรมการของสภาซึ่งมีทุกพรรค ไปมีมติว่าให้มันเป็นเขตเล็ก เพราะฉะนั้นอาจารย์สมบัติไม่ได้รับโจทย์จากพรรคใดพรรคหนึ่งอาจารย์สมบัติรับจากทั้งสภา
ครับ
เป็นมติออกไปผมก็พูดตรงๆนะครับถ้าสภาไม่เคยมีมติตรงนั้นน่ะ หมายถึงกรรมการของสภาไม่เคยมีมติตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่เสนอครับเรื่องนี้
แต่ถ้าสมมุติว่าท่านนายกยังจะยันมติของประชาธิปัตย์ที่ชอบเขตใหญ่ ก็ในที่สุดมันก็คือไม่ต้องแก้แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นครับถ้าไม่แก้
คือถ้าผม ทำตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นประเด็นต่อไปแหละครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะมอง ว่าสุดท้ายเนี่ย เรา
ก็เป็นการหลอกตั้งเขาให้มาทำงาน
เวลาที่ ถูกพูด ถ้าพูดง่ายๆก็ต้องบอกว่าไปหลอกตั้งเขาอะครับ
แล้วก็ถ่วงเวลาเล่นเกมทางการเมือง
แล้วก็ทวงเวลาเล่นเกมสุดท้ายก็เอาตามความต้องการเฉพาะของตัวเอง นะครับแล้วมันไม่ได้กระทบเฉพาะกรรมการชุดนี้นะครับ
ครับ
ชุดอื่นๆที่เขาทำงานอยู่เขาก็บอกถ้าอย่างนั้น คุณก็มาทำเองก็แล้วกันใช่ไหมครับยามหน้าสิ่วหน้าขวานท่านเหล่านี้เนี่ยเข้ามาก็ถูกวิจารณ์เยอะอาจารย์ก็ทราบ
ครับเอาละครับพอจะมองเห็น แต่ตกลงจะไปลงโทษอะไรกับสสราชบุรีสุภาพสตรีที่ไปโหวต งดออกเสียงไหมครับ
ยังไม่ได้พิจารณากันนะครับยังไม่ได้พิจารณากันความจริงแล้วเนี่ยในการลงมติในหลายๆเรื่องเนี่ย ก็มีบ้างนะครับที่สมาชิกไม่ได้ไป 100% เบื้องต้นก็อาจจะถามว่าเขามีความจำเป็นอะไรอย่างไรก็ว่าไป
ครับ วันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 29 ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีคำวินิจฉัยคดีที่กกต.ขอให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะถูกยุบ
<laughs> ทั้งหมดอยู่ที่ศาลนะครับไม่มีใครทราบว่า ท่านจะวินิจฉัยยังไง นะฮะหน้าที่เราเนี่ย คือเราต่อสู้คดีไป นะครับวันพรุ่งนี้ก็ท่านอดีตนายกชวนท่านก็จะไปแถลงปิดคดี ในนามของพรรคซึ่งเป็นผู้ถูกร้องกกต.ก็จะไปแถลง แล้วก็คงจะต้องฟังว่าทางศาลท่านจะนัด หรือจะวินิจฉัยวันไหนอย่างไรนะครับ วินิจฉัยอย่างไรเนี่ยจุดยืนผมทางการเมืองชัดอยู่แล้วนะครับผมเคารพ กระบวนการตามรัฐธรรมนูญ กระบวนการของศาล เพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกไม่ยุบ ผมก็อยากให้ทุกคนยอมรับ ถ้าท่านบอกว่ายุบ ผมและพรรคก็ต้องยอมรับคำตัดสินตรงนั้น
ถ้ายุบแล้วท่านนายกจะต้องหยุดทำงานในการเมือง5 ปี
ครับ
ตกลงรัฐบาลก็ต้องเปลี่ยน
ถ้ายุบแล้วก็ตัดสิทธิ์ผมทางการเมืองนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็เป็นประเด็นข้อต่อสู้อันหนึ่งเหมือนกันนะฮะว่าการตัดสิทธิ์เนี่ยตัดสิทธิ์ใครยังไงเมื่อไหร่นะครับ
เพราะตอนนั้นท่านนายกไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ครับครับแล้วก็อันนี้เป็นการร้องยุบพรรคตามเรื่องของพรรคกฎหมายพรรคการเมืองไม่เหมือนกับหลายกรณีซึ่งมันเป็นเรื่องของ
ไม่ใช่มาตรา237วรรค 2 ไม่ใช่เรื่องทุจริตการเลือกตั้ง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ ครับใช่ครับมันก็อาจจะมีความแตกต่างแต่เราไม่ทราบนะฮะว่าท่านจะวินิจฉัยยังไง ถ้ากรณีที่ตัดสิทธิ์ผมเนี่ยผมก็จะพ้น จากความเป็นนายกทันที นะครับ เมื่อผมพ้นปั๊บเนี่ยคนที่จะรักษาการก็ไล่เรียงกันไป นะฮะในครม.
ที่ยังมีสิทธิ์อยู่
ที่ยังมีสิทธิ์อยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้รองนายกก็จะมีท่านรองนายกสุเทพรองนายกไตรรงค์
ครับ
และก็รองนายกสนั่น
ครับ
นะครับ รองนายกสนั่นนะไม่เกี่ยวแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกรรมการบริหารพรรคก็ต้องดูว่าสองท่านเนี่ยถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ นะครับ ท่านใดไม่ถูกตัดสิทธิ์ เรียงตามที่ว่าเนี่ยก็รักษาการ
ครับ
สภาก็จะต้องนัดประชุม แล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ก็ผ่านกระบวนการใหม่
นะครับเหมือนกับตอนที่นายกสมชาย ถูกตัดสิทธิ์
ครับ
หลังจากที่มีคดียุบพรรคพลังประชาชน ก็สภาสสในสภาก็จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
เอาละอันนั้นพอมองเห็นภาพ แต่ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่ยุบพรรค
ครับ
เพราะ อาจจะด้วยข้อกฎหมาย ที่ หัวหน้านายทะเบียนพรรคการเมืองได้เคยมีหนังสือแล้วก็เคยประกาศไว้แล้วว่ายกคำร้องซึ่งหมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ผิด อาจจะเป็นเหตุในข้อกฎหมายที่ทำให้ ในที่สุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมาว่า ยกคำร้องทั้งหมด
ครับ